อันนี้ลาบหมู
เว้าดังๆแน่ <laughs>
ได้ยินอยู่หรอกเลย อันนี้ทำลาบหมูทุกคน เนี่ย
ไหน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 
น่ากิน
ปรุงมาแล้วค่ะ พอดีปรุงมาแล้วก็เลยมาคนทีเดียวค่ะ ปรุง เดี๋ยวคนเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะว่ามันน่ากินไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ หอมมากค่ะ
หอมมากเลยที่รัก
หอมมากค่ะพี่ๆน้องๆ พี่สาวแม่นิดค่ะ พี่สาวพี่น้องกันแท้ๆค่ะ พี่น้องกัน นี่ น่ากินน่ากิน ฝากติดตามด้วยนะคะที่รัก ติดตามพี่สาวด้วยนะคะ จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆค่ะ ทำคอนเทนต์ให้ดูเนาะ ก็จะประมาณว่าทำคอนเทนต์หลากหลายค่ะ ทำหลายอย่างเนาะ มันจะได้ดูไม่เบื่อค่ะ น่ากินไหมคะ เอาลองชิมดูสิ อ่ะ
อืม
ลองชิมดู
อืม อร่อย ใส่น้ำปลาอีก
เพิ่มอะไรไหม น้ำปลาเหรอ
อืม
ผักหอมใส่อีกไหมเจ๊ พอแล้วเนาะ
เอามะนาวใส่อีก
เออ มันไม่เปรี้ยวใช่ปะ
อืม
เออ เอาใส่อีกมา
หั่นมา
เดี๋ยวหั่นให้ พูดไปเลยเดี๋ยวจะแชร์ให้คลิปนี้มันมีเขาอยู่
ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่ๆทุกคน
เออ บอกไปเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จะทำคลิปแบบให้น่าดู ให้ดูเรื่อยๆนะคะ พี่ๆน่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะที่รัก
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะคะ ติดตามพี่สาวด้วยค่ะ
เฟซแสงแรกของวันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่แชร์ค่ะ เดี๋ยวแม่นิดแชร์ให้ คนพอละมั้ง ใส่หลายรอบละ
ได้แล้วนะ
นี่ค่ะทุกคน มาเจมา นี่ค่ะ น่าทานไหม มาทานด้วยกันค่ะ อ่ะลองชิมดูสิ ไหน ได้แล้วใช่ปะ
อืมอร่อยครับ รสชาติเปรี้ยวพอดี
ไปกินกันค่ะ ทุกคนไปกินด้วยกัน
ลาบ แล้วก็ส้มตำ
แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินให้ดูค่ะ